สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแก้วอยู่กับ gadget ตัวใหม่จากทางแบรนด์ HUAWEI นะที่ต้องบอกเลยว่าเขาได้มีการ collab กับทางแบรนด์เครื่องเสียงระดับโลกเลยนะครับ นั่นก็คือ HUAWEI Sound Joy ตัวนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ แก้วเชื่อว่าหลายๆ คนนะครับ ที่ชอบฟังเพลง ชอบดู Entertainment ต่างๆ แล้วก็ชอบเน้นคุณภาพเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงที่แบบสายลึกนิดนึงเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้จักแบรนด์เครื่องเสียง High-End จากประเทศฝรั่งเศสอย่าง DEVIALET กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชื่อเสียงแล้วก็คุณภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จักในวงกว้างของคนที่เล่นเครื่องเสียงอย่างจริงจังมากๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ high-end ตามชื่อเลยนะครับ รุ่นที่แบบว่า standard หน่อยคนเล่นกันทั่วๆไปเนี่ยก็ครึ่งแสนแล้วนะครับ เราก็จะมีรุ่นที่แตะหลักแสนเนี่ยเยอะแยะหลายรุ่นมากๆนะครับทำให้อาจจะรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่เข้าถึงได้ยากสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้เหมือนฝันที่เป็นจริงแล้วครับ เพราะว่า DEVIALET ได้มาอยู่ในลำโพงตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยไม่ถึง 5,000 บาทนะครับ นั่นก็คือ HUAWEI Sound Joy นั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามันมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ character ของเสียงเป็นยังไงบ้าง คุณภาพของเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการจะซื้อ 2 ตัวนี้เนี่ยมา pairing เป็นสเตอริโอใช้งานกันจริงจังเนี่ย จะคุ้มค่าหรือเปล่า ไปดูรีวิวกันครับ งั้นเรามาเริ่มดูงานดีไซน์ของ HUAWEI Sound Joy ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ลักษณะของลำโพงเนี่ยดีไซน์จะเป็นออกมาเป็นทรงกระบอกหรือว่าทรงขวดน้ำนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันตั้งง่ายมากนะครับ เพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยถูกออกแบบมาให้ตั้งแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้อเนกประสงค์มากๆนะครับ วัสดุที่เอามาใช้ในการทำลำโพงเนี่ยภายนอกที่แก้วสัมผัสอยู่ตอนนี้นะครับ ลองฟังเสียง ตัวนี้เป็นผ้านะครับ แล้วก็เป็นผ้าที่มีการถักแบบ 3D ด้วยนะ ให้ความรู้สึกที่ดูแพงมากๆ แต่ว่าก็ยังคงความแข็งแรงเอาไว้อยู่นะครับ เห็นวัสดุภายนอกเป็นผ้าแบบนี้เนี่ยลำโพงตัวนี้ได้ IP rating อยู่ที่ IP67 เลยนะครับ กันน้ำกันฝุ่นได้ใช้งานนอกบ้านได้แบบสบายใจหายห่วงเลยสำหรับงานประกอบรอบๆตัวลำโพงนะครับ ก็ต้องบอกว่าดูแน่นหนาแล้วก็ดูพรีเมียมจริงๆนะครับ ปุ่ม Volume Up Volume Down ใหญ่มาก ใครไม่เห็นนี่คือแย่แล้วนะครับ แบบเขาแยกส่วนมาเลยนะ เป็นตัวบวกกับตัวลบแบบนี้เลยนะครับ อยู่ข้างๆของตัวลำโพงนะครับ แล้วก็ Main Controller ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่บริเวณด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็จะมี ปุ่ม power on off นะครับ มีไมโครโฟนที่เราสามารถจะใช้ในการคุยโทรศัพท์ก็ได้ หรือว่าจะกดเพื่อสั่งการ Celia ที่เป็น Assistant ของ HUAWEI ก็ได้นะครับ อันนี้เจ๋งมากเลยนะ แล้วก็ปุ่ม Play Pause ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Bluetooth ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็น Stereo Pairing ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของลำโพงตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้แก้วทำให้ดูนะ แล้วก็ด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบชาร์จ USB Type C นะครับ รองรับ Super Charge 40 วัตต์นะครับ ชาร์จ 10 นาทีใช้งานได้ 1 ชั่วโมงกันเลยครับ บริเวณด้านบนของตัวลำโพงนะครับ จะมีการสกรีนคำว่า DEVIALET เอาไว้นะครับ แล้วก็ขอบด้านนอกเนี่ย ก็จะมี Ring Light นะครับ สามารถที่จะแสดงสถานะไม่ว่าจะเป็นการแบบเพิ่มลดเสียงหรือว่าสถานะแบตเตอรี่ของตัวลำโพงเนี่ย เราก็นอกจากนั้นนะครับ เวลาที่เราเปิดเพลงเนี่ย สีสันของ Ring Light ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตามจังหวะด้วยนะครับ อันเนี้ยเท่มากแก้วชอบมากๆนะครับ ยิ่งเอามาวางคู่กัน 2 ตัวเนี่ยโหแจ่มเลยนะครับ สายปาร์ตี้ถูกใจแน่นอนนะ รายละเอียดเล็กๆในเรื่องของงานดีไซน์เนี่ย HUAWEI ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ เขาได้มีการใส่ตัวเชือกห้อยแบบนี้เอามาให้ด้วยนะ ซึ่งเชือกเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะ บางทีเนี่ยเวลาเราออกไปนอกบ้านเวลาจะใช้งานลำโพงเนี่ยเราไม่ได้อยากจะตั้งบนโต๊ะ หรือมันไม่มีที่จะตั้งนะครับ เราสามารถเอาไป ห้อยกับต้นไม้ ห้อยกับตัวขอบรั้วห้อยกับอะไรที่เป็นตะขออะไรแบบนี้สามารถห้อยได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเชือกเนี่ยแข็งแรงมากๆ สบายหายห่วงเลยHUAWEI ดีไซน์ use case พวกนี้มาได้ practical ดีนะครับ เห็นรายละเอียดภายนอกของตัวลำโพงกันไปแล้วนะครับ แก้วขอพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อกันสักนิดนึงนะครับ การเชื่อมต่อลำโพงตัวนี้เนี่ยทำได้ด้วยกันทั้งหมด 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือถ้าเกิดใครใช้สมาร์ทโฟนของ HUAWEI ที่มี NFC เนี่ยเราจะเห็นตำแหน่งตรงนี้นะครับของลำโพงที่เป็นรูปสัญญาณเนี่ยเราสามารถเอาด้านหลังเครื่องเนี่ยแตะได้เลย ปุ๊บก็จะมี wizard ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กด Connect แล้วก็รอสักครู่นะครับอ่ะนี่ เรียบร้อยเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะต้องการในการแบบปรับแต่งเสียงหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถจะใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า AI Live เนี่ยในการปรับแต่งเสียงได้นะครับ Sound Profile เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 รูปแบบนะ แต่เดี๋ยวไว้ลงรายละเอียดทีหลังนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีในการเชื่อมต่อลำโพงตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้มีตัว NFC ในอุปกรณ์ตัวนั้นนะ อย่างเนี่ย MatePad 10.8 ที่แก้วถือตัวเนี้ยมันไม่มีตัว NFC มาให้ในตัวแท็บเล็ตนะครับ แก้วก็สามารถจะ Connect โดยการเข้าไปที่ ปุ่มด้านหลังตรงนี้ของตัวลำโพงนะครับ กดให้รูปสัญญาณ Bluetooth มันกระพริบแบบนี้นะ แล้วก็กดเชื่อมต่อผ่านหน้าต่าง Bluetooth ของตัวแท็บเล็ตได้เลยนะครับเนี่ยพอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ ไฟด้านหลังก็จะหยุดกระพริบแบบนี้นะครับ ง่ายสะดวกมากๆเลยนะ ตอนนี้ก็เห็นเรื่องของงานดีไซน์แล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อกันไปแล้วนะครับ ทีนี้แก้วขอมาพูดถึงสเปคภายในตัวลำโพงกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ driver ของตัวลำโพงก่อนเลยนะ ส่วนของ driver เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือชุดลำโพงหลักกำลังขับอยู่ที่ 20 วัตต์นะครับทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์เนาะ ตัวต่อไปก็คือลำโพง tweeter ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่ 10 วัตต์นะครับ แล้วก็ DEVIALET เนี่ยมีการช่วยจูนลำโพงตัวนี้มาแบบเต็มที่เลย เพื่อทำให้ทุกย่านเสียงที่ออกมาจากลำโพง tweeter เนี่ยให้รายละเอียดได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นด้วยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ Passive Radiator ที่อยู่ 2 ด้านนี้นะครับ มีหน้าที่ช่วยให้เวลาที่เราเปิดเสียงดังๆ เสียงเบสกระแทกกระทันมากๆเนี่ยยังได้detail ของเสียงที่clean ที่ใสอยู่เหมือนเดิมนะครับ จุดนี้เนี่ยทำมาได้ดีมากๆเลยครับ ต่อจากเรื่องของ driver ลำโพงนะครับ มากันที่ไมโครโฟนกันบ้างนะ เห็นลำโพงตัวแบบนี้เนี่ยมีไมโครโฟนมาให้ถึง 3 ตัวเลยนะครับ เราสามารถจะใช้ไมโครโฟนในการคุยโทรศัพท์ก็ได้ หรือว่าสั่งงานอุปกรณ์ของเราด้วยเสียงก็ได้นะครับ ผ่าน Celia ซึ่งเป็น Assistant ของทาง HUAWEI นะครับ หรือว่าใครที่มี Google Assistant ที่ทำการ pairing กับตัวลำโพงตัวนี้อยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะสั่งการผ่านลำโพงตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ เจ๋งมากๆเลยนะในฟีเจอร์ตัวนี้นะครับสำหรับในเรื่องของ battery life นะครับ ความจุแบตเตอรี่ของ HUAWEI Sound Joy เนี่ยจะอยู่ที่ 8,800 มิลลิแอมนะ ความเร็วในการชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ 40 วัตต์นะครับ เป็น super charge เหมือนสมาร์ทโฟนเลยนะ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 26 ชั่วโมงนะครับ ความเร็วในการชาร์จเนี่ยเราชาร์จแค่ 10 นาทีเนี่ยสามารถจะเปิดใช้งานต่อเนื่องได้อีก 1 ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดที่เขาสามารถจะจัดการเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยมาได้ดีมากทีเดียวนะ เรียกได้ว่าชาร์จทีหนึ่งเนี่ยใช้กันลืมๆเลยครับ อีกหนึ่ง highlight feature นะครับที่แก้วว่าต้องพูดหน่อยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการทำ Stereo Pairing นั่นเองนะครับ เราสามารถใช้ลำโพง 2 ตัวนี้เนี่ยเชื่อมกันเป็นชุดลำโพงเดียวกันแบบสเตอริโอได้นะ อันนี้แบบเจ๋งมากๆเลยนะครับ วิธีการง่ายมากๆเลยนะ ให้เราเปิดลำโพงทั้ง 2 ตัวนี้ขึ้นมานะครับ วิธีแรกเลยง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็คือการเขย่าแบบนี้ ใกล้ๆกันแบบนี้นะครับ นี่ 2 ตัวนี้ก็จะทำการ pairing ลำโพงเข้าหากันนะครับ นี่ตอนนี้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวแก้วจะลองเปิดให้ฟังนะครับว่าพอเชื่อมต่อกันแล้วเนี่ยเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ มาลองฟังกัน เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของลำโพง HUAWEI Sound Joy ตัวนี้กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวแก้วจะเริ่มจากการ test แบบ Stereo Pairing ก่อนนะว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ลองฟังนะ ความดังอยู่ที่ 30% นะครับ อันนี้จะลองแบบแค่ตัวเดียวนะว่าเสียงเป็นยังไง นี่คือ 1 ตัวนะครับ เมื่อกี้เราลองฟังการ test ที่เป็นเพลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาฟังเสียงที่เป็นคนพูดกันบ้างดีกว่านะ ว่าลำโพงเวลาต่อกันเป็นสเตอริโอเนี่ย จะให้ความรู้สึกที่เป็นยังไงบ้างนะครับ มาลองฟังกันนะ Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ
คลิปตัวเองนั่นแหละ
Mobile Photographer ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2022 กันเลยนะขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ
ความดังนะครับจะอยู่ที่ 50% นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาของรีวิว Huawei P50 Pro เครื่องนี้แล้วครับ ว่ามันจะมีกล้องที่น่าสนใจขนาดไหน ตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรที่ปรับปรุงให้ดูสวยงามดูน่าใช้มากขึ้นหรือเปล่า ไปดูรีวิวกันครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงของลำโพง 2 ตัวนี้ แต่เดี๋ยวมันเป็นลำโพงที่ใช้งานภายนอกเนี่ย แก้วจะ test แต่ในห้องมันก็คงจะแปลกๆนะครับ เดี๋ยวแก้วจะ insert คลิปที่แก้วไปลองถ่ายข้างนอกมาให้ว่าเวลามันอยู่กับเสียงบรรยากาศข้างนอกเวลาเปิดเพลงแล้วเนี่ยมัน blend กันออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ลองฟังเสียงของลำโพง HUAWEI Sound Joy ตัวนี้ไปแล้ว รู้สึกว่าความดังของมันเนี่ยเกินตัวมันมากๆนะครับ ในเรื่องของมิติเสียงในเรื่องของเบสเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะ เบสเนี่ยจะเป็นจุดเด่นของลำโพงตัวนี้เลยนะครับ ใครที่ชอบฟังเพลงแบบ EDM เพลงป๊อปหรือเพลงอะไรที่มันมี beat ที่ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยน่าจะชอบลำโพงตัวนี้มากๆนะครับ นอกเหนือจาก Sound Profile ที่เขาใส่มาให้แล้วในตัวลำโพงเนี่ยเรายังสามารถจะใช้แอปพลิเคชัน AI Live ของ HUAWEI นะครับ ในการเลือก Sound Profile อื่นๆก็ได้นะ มีทั้ง Sound Profile ที่เป็น Hi-Fi นะครับ ก็จะช่วย ขยายตัว Sound Stage เนี่ยให้กว้างขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็น Sound Profile Vocal นะครับ ก็ช่วยให้เสียงร้องเสียงพูดเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ DEVIALET Mode นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น Sound Profile ที่จูนมาได้แบบดีมากจริงๆ ทั้งเรื่องของเบส ทั้งเรื่องของย่านเสียงอื่นๆ ทั้งเสียงแหลมเสียงต่ำเนี่ย จัดการออกมาได้ยินรายละเอียดได้ค่อนข้างจะดีมากๆ ในช่วงราคาของลำโพงระดับราคานี้เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ ใครที่รู้สึกว่าเสียงเบสมันกระแทกกระทั้นเกินไปนิดนึงเนาะ เขาก็ยังสามารถจะปรับเบสลดลงมาได้นะครับ มากสุดถึง 6 เดซิเบล แล้วก็ถ้าเกิดเบสธรรมดามันยังไม่พอเนี่ย อยากจะให้บ้านสะเทือนเลยเนี่ย ก็ปรับเบสขึ้นไปได้มากอีกถึง 6 เดซิเบลด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าเรื่องของเสียงเนี่ย ทั้งตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์เนี่ย การที่ HUAWEI จับมือกับ DEVIALET ในครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้มาเล่นๆจริงๆครับ ในแอปพลิเคชัน AI Life นะครับ นอกเหนือจากเราสามารถจะเลือก Sound Profile ของลำโพงได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถจะใช้ฟีเจอร์อื่นๆได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดปิด Ring Light Effect ด้านบนตัวนี้นะครับ ก็ทำได้นะ หรือว่าจะ select channel ในการเล่นเนี่ย ให้มันเล่นแค่ข้างเดียวก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะ ใครที่แบบว่าอยากจะเปิดเพลงฟังก่อนนอน แต่ว่าไม่อยากให้มันเล่นไปทั้งคืนจนเปลืองแบตเนี่ย เราสามารถตั้ง schedule ของลำโพงได้ด้วยนะครับ ว่าพอผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ให้ลำโพงมันดับเองเนี่ย เห็นไหมพอเป็นแบรนด์ลำโพงมาจับคู่กับแบรนด์ที่เป็นแบบทำเรื่องของเทคโนโลยีที่แบบล้ำหน้ามากๆอย่าง HUAWEI เนี่ย ฟีเจอร์ซ่อนอะไรแบบนี้มันมีมาให้เยอะมากๆนะครับ ใครที่ซื้อลำโพงตัวนี้มาแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมมาเล่นฟีเจอร์พวกนี้ให้คุ้มด้วยนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว HUAWEI Sound Joy ตัวนี้นะครับสำหรับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 4,999 บาทต่อตัวนะ แต่สำหรับแก้วแล้วเนี่ย ถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อเป็นคู่ไปเลย จะใช้งานได้อเนกประสงค์มากกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพใช้งานได้เต็มฟีเจอร์มากกว่านะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ